วันนี้ท็อปเซลมาพร้อมกับเจ้า MU-X รองท็อปตัวขายดีนะคะ รุ่น Elegant เครื่อง 1.9 สีแดงด้านหลังนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้เซลเลจะพาชมว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับรุ่นนี้ใครที่กำลังเล็งๆ มองๆ MU-X อยู่นะคะ ตัวรองท็อปโซเลแนะนำเลยว่าฟังก์ชันคล้ายตัวท็อปมาก เดี๋ยวจะพาไปชมว่าเป็นยังไงบ้างหล่อสักแค่ไหนนะคะ แล้วก่อนอื่นเลยนะคะ มาดูในส่วนของกุญแจรถนะคะ ตัวรองท็อปนะจะคล้ายๆตัวท็อปเลยคุณลูกค้าค่ะกุญแจจะเป็นลักษณะนี้ ต่างแค่ว่าตัวท็อปเนี่ยจะมีตัวสตาร์ทรถจากข้างนอกด้วย แต่ว่ารองท็อปไม่มีแต่อย่างอื่นเนี่ยฟังก์ชันเหมือนกันเลยเปิดปิดแล้วก็เปิดฝาท้ายได้เหมือนกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรถจริงกันนะคะ ตัวนี้ราคารถรองท็อปอยู่ที่ 1,379,000 บาทนะคะ ฟังไม่ผิดคุณลูกค้าคะ MU-X รองท็อปราคา1.3 ล้านเท่านั้นเอง กระจังหน้าด้านหน้าบอดี้นะคะ เหมือนตัวท็อปเลย และรุ่นนี้มีลูกเล่นสีให้เลือกเหมือนกัน 6 สีเหมือนตัวท็อปเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีแดง สีดำ สีบรอนซ์ สีเทา แล้วก็สีขาวมุก แล้วก็น้ำเงินอีกสีหนึ่งทั้งหมด 6 สีนะคะชอบสีไหนแจ้งได้ แล้วก็ตัวนี้วันนี้นะคะโซเลจะพาไปดูในส่วนของสีแดงนะคะ ตัวนี้นะคะบอดี้ใหม่ 2023 ไฟหน้าเป็นแบบนี้แล้วนะคะ มี auto high beam ให้แล้ว แล้วก็ในส่วนของตัวเซ็นเซอร์นะคะ MU-X ก็มีมาให้แล้วรอบคันในส่วนของตัวรองท็อปนะคะ เหมือนตัวท็อปเลยตัวเซ็นเซอร์เนาะอ่ะกระจังหน้านะคะ สลับกันแบบนี้นะคะ เป็นเขาเรียกว่าเป็นเขี้ยวเขี้ยวเงาเงานะคะ ออกลมเทาหน่อยๆนะคะ นี่คือตัวใหม่หน้าใหม่จะเป็นหน้าตาแบบนี้คุณลูกค้าค่ะ เป็นยังไงบ้างเฉพาะแค่หน้านี่คือหล่อแล้วนะ เดี๋ยวพาไปดู รอบคันและภายในด้วยนะคะน่ะมาในส่วนของตัวล้อ ตัวล้อเป็นล้อแม็กขอบ 18 ถ้าเป็นตัวท็อปเนี่ยจะล้อขอบ 20 ตัวนี้จะเป็นล้อขอบ 18 ยาง Bridgestone นะคะ คันนี้ก็คือลูกค้าเนี่ย จากชลบุรีลูกค้าก็เดี๋ยวจะมีไปแต่งรถ แต่ว่าวันนี้โซเลมารีวิวรถเดิมๆให้ดูก่อนเนาะ ตัวล้อแม็กขอบ 18 ยาง 265 60 แบบนี้เลยนะคะ บันไดข้าม MU-X มีมาให้เรียบร้อยนะคะ กระจกมองข้างตัวนี้เป็นแบบ พับไฟฟ้าแต่ไม่ได้อัตโนมัตินะคะ เป็นมีปุ่มกดให้พับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าตัวเริ่มต้นไม่มีเนาะ ตัวไฟเลี้ยวเราก็จะบิวมาให้เรียบร้อยแบบนี้เลย ไป เวลามือเปิดรุ่นนี้นะคะ รองท็อปก็จะมี keyless ให้แล้วคุณลูกค้าคะตัวรองท็อปและตัวท็อปมี keyless มาให้แบบนี้เลยเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเปิด แบบนี้ก็ได้ เราจะกดเปิดตรงนี้ก็ได้ หรือว่าจะกดเปิดจากรีโมทก็ได้ แล้วแต่ลูกค้าสะดวกนะคะ มาดูข้างในกันนะคะ ในส่วนของแผงประตูข้างนะคะแล้วก็รุ่นนี้นะมีสัญญาณการขโมยมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงกระจกเนาะ เห็นมีสัญญาณมีสัญลักษณ์บอกแล้วเรียบร้อย แผงประตูข้างภายในนะคะ จะเป็นบอดี้สีน้ำตาลแบบนี้นะคะ ดูหรูหราโฉบเฉี่ยวเลย แล้วก็ตัวนี้จะเป็น piano black นะคะ แล้วก็สามารถปรับ กระจกเป็นระบบไฟฟ้า พับไฟฟ้าตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้ก็คือหมุนปรับลูกเล่นได้เลยในส่วนของการหมุนปรับระดับการมองเห็นในการขับขี่นะคะ ตัวนี้ก็เป็น piano black หมดเลย ตรงนี้นะคะก็จะมีบิวมาแบบ เป็นตัดเงาแบบเงา ไม่ได้แบบเงาจ๋าจะเป็นเงาแบบดำๆลมดำหน่อยนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของตัวพัดลมด้านหลังนะคะ พัดลมตัวแอร์หลังของตัวผู้โดยสารด้านหลังก็กดตรงนี้ได้เลย ขึ้นสีเหลืองก็แปลว่าใช้งานได้แต่ในรถคือยังไม่ได้สตาร์ทนะคะ มันก็จะไม่เห็นเนาะ โอเค อันนี้ก็คือตัวเปิดฝาท้ายทางนี้ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็รุ่นนี้เขามี Step Sensor ให้แล้วนะคะสำหรับตัวรองท็อปนะคะ มีให้เหมือนตัวท็อปเลยคุณลูกค้าค่ะ ถ้าถือของเยอะเนี่ยก็คือเดินไปใกล้ๆรถเปิดได้เหมือนกันนะคะ ลูกค้าไม่ต้องใช้แบบใช้กุญแจหรือว่าใช้มือเปิดตัว Step Sensor ตัวนี้ใช้ได้อ่ะกระเถิบมาตัวในส่วนของตัวพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัย multifunction ค่อนข้างครบเลยนะคะ คล้ายๆตัวท็อป แต่ว่าแค่ว่าตัวนี้เขาไม่มีตัว ADAS มาให้นะคะ multifunction ฝั่งขวาตัวนี้ก็จะควบคุมหน้าจอทั้งหมด ฝั่งซ้ายจะควบคุมฝั่งนี้ควบคุมเรือนไมล์ฝั่งนี้ควบคุมหน้าจอตรงนี้นะคะ มี Adaptive Cruise Control มาเรียบร้อยแล้วบิวมาให้เรียบร้อยตรงนี้เนาะล็อกความเร็วอัตโนมัติได้นะคะ เพิ่มลดได้ตามความต้องการของลูกค้าเลย ฝั่งนี้ก็เพิ่มเสียง ลดเสียงรับสายนะคะ พูดคุยได้เลยตรงนี้เนาะหน้าจอขนาด 9 นิ้วนะคะ หน้าจอ 9 นิ้วนะคะ แอร์เป็นออโต้แยกอิสระความเย็นเรียบร้อยนะคะ ตัวเกียร์เป็นออโต้นะคะ รุ่น Mu X จะมีมาแค่ออโต้เท่านั้นนะคะ แล้วก็ตัวเบรกมือเป็นระบบเบรกมือไฟฟ้าเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้Elegant เนี่ยผลิตมาทั้ง 1.9 แล้วก็เครื่อง 3,000 นะคะ ตัวเบาะจะเห็นเลยว่าเป็นสีน้ำตาลนะคะ เป็นสีน้ำตาลแบบเข้มกว่าตอนรุ่นเดิมหน่อยนะคะ สวยเลย แล้วก็เป็นตัวระบายความร้อน Coolmax ให้ด้วยสำหรับเบาะคู่หน้า Mu X นะคะ เบาะฝั่งคนขับจะเป็นปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้ว แต่ฝั่งผู้โดยสารฝั่งนู้นจะยังเป็น manual อยู่นะคะ แต่ฝั่งนี้ก็จะเป็นปรับไฟฟ้าให้แล้วคุณลูกค้าค่ะตัวนี้ที่หายไปถ้าเทียบกับตัวท็อปนะคะ คือตัว ADAS ที่หายไปนะคะ ในส่วนของฟังก์ชันด้านหน้าประมาณนี้นะคะ ตัวลื่นการถลายตัวช่วยเบรกตัว ลงทางลาดชันตัวนี้ฟังก์ชันมีมาให้ครบเลยนะคะ ในส่วนของด้านหน้าตรงนี้เนาะระบบเบรก ABS นะคะ Airbag คู่หน้านะคะ ตัวนี้มีมาแล้วเรียบร้อย แล้วก็ตัวเตือนนี่เห็นตรงกระจกไหมคะ จะเห็นสัญลักษณ์เล็ก ๆ ตัวเตือนเวลาแบบมีรถจะแซงตรงนี้มันก็จะขึ้นบอกด้วยไฟกระพริบกระพริบอ่ะประมาณนี้ เดี๋ยวเลยพาดูภายในภายในตัวนี้ก็เป็นรถ7ที่นั่งนะคะ ก็คือ นั่งได้เยอะผู้โดยสารแบบว่าใครมีครอบครัวนะคะ แนะนำเลยรถครอบครัวก็คือจะจบมาก เพราะว่านั่งได้เยอะมาก7ท่านนะคะ หรือว่านั่งจริงๆนั่งเบียดๆหน่อยก็คือนั่งได้เกินอยู่นะคะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตเปิดเบาะเนาะเบาะก็เป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ พับเบาะได้ขึ้นลงง่ายชาร์จแบตตรงนั้นได้เลยนะคะ ชาร์จ MacBook นะคะ โทรศัพท์ได้หมดตรงนี้พับเบาะได้เลยง่ายๆ หรือว่าลูกค้าจะกระเถิบขึ้นไปด้านหลังนี้ก็ขึ้นง่ายเหมือนกันเนาะทั้งหมด7ที่นั่งบริเวณนี้ อันนี้ต้องขออนุญาตที่ยังไม่ได้แกะถุงของลูกค้าออกเพราะว่าเนี้ยเรารอส่งมอบนะกลัวว่ารถลูกค้าจะเลอะฝุ่นอะไรพวกนี้นะคะ อันนี้เป็นรถของลูกค้าคุณกบนะคะ ดาวประมาณ 300,000 ไปสำหรับคันนี้ก็งบดาวเท่าไหร่แจ้งเซเลได้นะคะ ในส่วนนี้เนาะมาต่อถึงด้านหลังนะคะ เป็นยังไงบ้างเห็นด้านหน้าด้านในด้านข้างมาดูด้านหลังบ้าง MU-X สีแดงตัวนี้หล่อมากๆนะคะ ตัวไฟเนี่ยคือพอเขาเป็น body ใหม่เนี่ยก็จะออกแบบลมแบบเทาๆหน่อยนะคะ อารมณ์ให้อารมณ์แบบดูสปอร์ตสปอร์ตนิดนึงอ่ะ การใช้งานประตูหลังนะคะ ลูกค้าจะกดตรงนี้ก็ได้ อ่ะทีหนึ่งก็จะเปิด ได้เหมือนกัน หรือว่าจะ step sensor ที่บอกเพราะว่าตรงนี้มีเซ็นเซอร์ให้ใช่ไหมคะแล้วก็ตรงนี้เป็นบริเวณของ step sensor เวลาปิดกดตรงนี้ก็ได้ค่ะ หรือว่าอีกวิธีหนึ่งลูกค้าจะสามารถกดจากตัว นี้ได้เหมือนกัน อ่ะเรียบร้อยเรากดค้างนะคะ ประตูหลังก็จะเปิดใช้ได้เหมือนกันนะคะ บริเวณด้านหลังเนาะแบบนี้นะคะ เปิดได้แบบ 3-4 ขั้นตอนเลยนะคะสำหรับ MU-X นะคะ ตัวรองท็อปแล้วก็ตัวท็อป อ่ะปิดถ้าปิดก็แบบนี้ได้เหมือนกันนะ ง่ายๆค่ะกุญแจก็ได้เปิดตรงนี้ก็ได้หรือว่าจะเป็นด้านหน้าก็ได้ step sensor ก็ได้ทั้งหมดได้ 4 แบบเลยนะเป็นยังไงกันบ้างสำหรับ MU-X วันนี้นะคะโซเลพามาดูเป็นน้ำจิ้มเผื่อใครจะชอบเป็นในรุ่นของรถ PPV รถ 7 ที่นั่งรถครอบครัวนะคะ แล้วก็ราคาไม่แรงแต่ฟังก์ชันก็ค่อนข้างคล้ายตัวท็อปนะคะ มีด้อยกว่าตัวท็อปเป็นบางส่วน แต่ก็ถือว่า body ภายนอก ถ้าลูกค้าเปลี่ยนล้อเนี่ยแทบจะดูไม่ออกเลยนะคะ ว่าเป็นตัวรองท็อปนะคะ ในราคา 1,379,000 บาท ถ้าเป็นสีขาวมุกลูกค้าเพิ่ม 12,000 บาท ใครชอบรุ่นนี้ทักมาหาเซลเลได้เลยนะคะ การันตีการทำงานจากยอดขายถึงทุกเดือนนะคะเซลเลเป็น top sales ที่สามารถส่งรถได้ทั่วประเทศ อยู่ที่ไหนก็ออกรถกับเซลเลได้ อยากให้รีวิวรถรุ่นไหน แบบไหนชอบยังไง ทักมาได้เลยคอมเมนต์มาด้านล่างนะคะ เจอกันคลิปหน้า แล้วเจอกันนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
Give it to me like.